ค่ะ
โอเคครับ วันนี้นะครับ คัดเขียนไทยของเรา เราเขียนตามคำบอกไปแล้ว เราเรียนคำที่มาเขียนผิดไปแล้วนะครับ เราคัดลายมือกรสุนทรภู่ไปแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาทำในสมุดคัดลายมือสี่อ่ะมีไหมคัดลายมือสี่ที่เป็นอุ้ยเป็นรูปอะไรไม่รู้เหมือนเพนกวินหรือเป็ด หรือตัวอะไรสักอย่าง อ่ะเล่มนี้นะครับของป
เพนเพนกวินอ้วนค่ะ
สี่ อ่าของป สี่ นะครับ เราจะคัดแบบเป็นหัวกลมตัวกลมนะครับ หัวกลมตัวกลมคืออะไร หัวกลมตัวกลมก็คือตัวกลมก็อ่ะหัวกลมก่อน หัวกลมก็คือ หัวของพยัญชนะเนี่ยจะต้องเป็นวงกลมเลยนะครับ ส่วนตัวกลมก็คือตัวมันจะไม่เหลี่ยมอ่ะตัวมันจะไม่เป็นเหลี่ยม ตัวมันจะมนๆเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างเราไปดูตัวอย่างกัน เดี๋ยววันนี้จะให้นักเรียนเขียนด้วยพร้อมกันในคาบเลย หน้าหนึ่งถึงหน้าสี่แต่ว่าหน้าหนึ่งของมาสเตอร์เนี่ย นักเรียนเขาเขียนไว้แล้วนะครับเขาเขียนไว้แล้วแล้วก็ <laughs> ไม่ไม่สวยเลยมาสเตอร์ก็เลยไม่ได้ถ่ายในตัวอย่างให้ดูนะครับ มีหน้าสองถึงหน้าสี่ที่มาสเตอร์เขียนเองนะครับ เดี๋ยวมาสเตอร์ให้ดูเป็นตัวอย่าง อ่ะเตรียมแล้วนักเรียนเขียนวันที่ก่อนเลย เขียนวันที่ก่อนเลยว่า วันนี้เราเขียนวันที่หนึ่งกรกฎาคมครับหนึ่งกคสองห้าหกสี่จะได้รู้ว่าอ๋อเราเริ่มเขียนวันนี้นะครับ วันที่หนึ่งโอเค เดี๋ยวเราไป share screen กันดีกว่า วันนี้ไม่มีอะไรเลย ง่ายๆ สบายๆ เพราะว่าพรุ่งนี้เราจะมีการสอบภาษาไทยนักเรียนจะได้สมองปลอดโปร่งต้องระบายสีไหมอ่ะปสามเขาให้ระบายสี
ไม่ค่ะ เขียนที่หน้าแรกใช่ไหมคะ
ระบายค่ะ ระบายค่ะมาสเตอร์
ระบาย
ระบาย
แต่อันนี้มันเยอะมากเลยนะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรใช่ปะแป๊บนึงนะมาสเตอร์แชร์ผิดอัน อันไหนวะอ๋ออันนี้แป๊บนึงนะนักเรียนทำไมไม่ขึ้นให้มาช่วยเหรอโอเคมาแล้วได้ยินไหมอ่ะได้ยินไหมอ่ะ
ได้ยิน
โอเคแต่มันแชร์มันซูมไม่ได้อ่ะยังไงดีเอาใหม่เอาใหม่ขอ stop share อีกรอบเอาใหม่มันซูมหน้าจอได้อ่ะตัวมันเล็กกระจิตเดียวเองขออีกรอบ อ่ะอันนี้เป็นหน้าที่สองนะ แต่ว่านักเรียนต้องทำหน้าแรกก่อนนะครับ หน้าแรกเนี่ยเป็นตัวเต็มบรรทัดนะครับ เป็นตัวเต็มบรรทัด
มาสเตอร์คะ
ครับ
หนูยังหนูยังไม่เห็นเลยค่ะมาสเตอร์
ไม่เห็นเนาะ อันนี้นักเรียนเห็นยังไม่ใช่
ยังไม่เห็นค่ะ
ยังไม่เห็น
ยังค่ะ
เอาอ่ะเห็นยัง
เห็นแต่ภาพเบลอ
อ๋อเห็นแล้วค่ะเห็นแล้วค่ะ
เห็นแล้วค่ะ
อ่ะโอเค ของนักเรียนเนี่ยจะมีหน้าแรกก่อน หน้าแรกเนี่ยจะเป็นตัวใหญ่ตัวเต็มบรรทัดนะครับ ตัวเต็มบรรทัดจะเริ่มจาก เขียนตามเส้นปะที่เขาให้มาก่อน อ่า เขียนตามเส้นปะที่เขาให้มาก่อนนะครับ และก็เขียนเอง อ่า แล้วก็เขียนเองด้วย แป๊บนึงนะว่า Low system research may affect your audio quality try choosing some application โอเค เสียงมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ทำไม เขาบอกว่า เสียงไม่ค่อยดี แป๊บหนึ่งนะ โอเคนะครับ อย่างที่บอกว่าป สี่ เนี่ยเขาจะเรียนแบบเขียนแบบหัวกลมตัวกลม มาสเตอร์ไม่ได้เอาปากกามาด้วยอ่ะ มันต้องเขียนใช้ใช้มือเขียน ไม่รู้ว่าจะเขียนได้หรือเปล่านะนักเรียน ตัวกลม หัวกลมอายกตัวอย่างเช่น ตัวอะไรที่เขียนง่ายๆดีล่ะ มาสเตอร์ใช้ต้องใช้นิ้วเขียนหน้าจอไม่ได้เอาปากกามา ก็คือตัวมันก็จะมนๆนะครับ ไม่ค่อยเหลี่ยม ไม่ค่อยเหลี่ยม ตัวอะไรอ่ะ ง่ายๆ ตัวอะไรดีอ่ะ สอเสือได้ไหมสอเสือได้ไหมเนี่ย อ้าวปากกาไม่ติดด้วย โอ๊ยอะไรอ่ะ ไม่ได้เรื่องเลย อ่ะจะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวกลมแล้วก็ หัวกลมก็คือตัวมันจะไม่เหลี่ยมนะนักเรียน แต่มันเส้นมนๆเป็นเส้นมนๆมาสเตอร์ไม่ได้ปากกามา อ่า อ๋ออ่างอ่าได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ ได้ไหมไม่ได้เลยอ่ะไม่สวยเลยอ่ะ หงุดหงิดอ่าโอเคนะครับ หน้าหนึ่งหน้าหนึ่งเนี่ย
เออโอเค
ตัวเต็มก่อน
อันนี้น่ากลัว
อ่ะเขียนตัวเต็มก่อนเดี๋ยวค่อยระบายสีนะนักเรียนเดี๋ยวเรียนค่อยระบายสีเองนะครับโอ้แต่ว่ารายละเอียดมันเยอะมากเลยนะ ระหว่างนี้มาสเตอร์ระบายสีรอนักเรียนดีกว่าเพราะมาสเตอร์เขียนเสร็จแล้วอ่ามาสเตอร์เขียนเสร็จแล้วนะครับ ไม่ต้องรีบนะนักเรียนค่อยๆเขียนนะครับค่อยๆเขียนนะ ไม่ต้องรีบเลยเพราะมันง่ายมาก พยายามเขียนให้เหมือนให้เหมือนเขานะครับเขียนตัวกลมๆหัวกลมๆอ่า ไม่ยากไม่ยาก โอเคไม่ยากนะครับ ตอนนี้มาสเตอร์ระบายสีรอนักเรียนดีกว่า นักเรียนทำนักเรียนมาสเตอร์ก็จะทำพร้อมนักเรียนด้วย
มาสเตอร์คะทำกี่หน้าเหรอคะ
ทำหน้าที่หนึ่งถึงหน้าที่สี่ครับนิดเดียวเอง หน้าที่สามหน้าที่สี่นะเขียนแค่สองตัวเอง เดี๋ยวค่อยอธิบายเนาะทำหน้าหนึ่งให้เสร็จก่อนเดี๋ยวไปทีละหน้าไปทีละหน้า หน้าหนึ่งใช้ใช้กี่นาทีสามนาทีทันปะ <laughs> สามนาที
ไม่น่าจะทันนะ
ไม่น่าทันเหรอ แต่ว่าต้องเขียนสวยนะถ้างั้นน่ะ
ได้ค่ะ
แสดงว่าต้องสวยมากนะถ้าให้เวลาเยอะก็ต้องสวยมากนะ
เขียนสวยค่ะ
เออ
แต่หนูโอเคเลย
ต้องสวยกว่าสวยกว่าต้นฉบับเขาเลยนะ
แล้วจะทำยังไงให้มันสวยเท่าเท่าต้นฉบับอะมาสเตอร์
ให้สวยกว่าไม่ได้สวยเท่า
ใช้คีย์บอร์ดพิมพ์เหรอคะมาสเตอร์ สวยกว่าต้นฉบับ
ให้สวยกว่าไงทำได้อยู่แล้วง่ายๆ
คีย์ ในต้นฉบับสวยกว่าในคีย์บอร์ดอีกนะจะบอกให้
แต่มันไม่
แต่หนูคิดว่าถ้าคัดอะ จะสวยกว่า
มาสเตอร์มาสเตอร์เขียนสวยกว่าต้นฉบับอีก
ได้ดินสอเกือบผลักเข้าตาค่ะ
โธ่ไม่อยากฟังคนโม้อ่ะ
เอาเรื่อง
ก็มาสเตอร์เขียนเหมือนต้นฉบับ
ปิดไมค์ก่อนหน่อย ต้องใช้สมาธิ
อ่ะเพื่อนต้องใช้สมาธิ ของรุ่นนักเรียนยังดีนะ ที่แบบว่ายังมีตัวอย่างของมาปีมาแบบรุ่นมาสเตอร์นี่ก็คือแบบว่าเขียนเองไม่มีเส้นประด้วยยากมากเลย ตาจะหลุดออกมาแล้ว ค่อยๆเขียนนะครับ จะได้ฝึกด้วย ตั้งใจเขียนเลยไม่ต้องรีบนะครับ เพราะว่าป สี่ เนี่ยเป็นชั้นที่นักเรียนจะใช้ดินสอเขียนเนี่ย ชั้นสุดท้ายแล้วนะครับป ห้า นักเรียนก็ใช้ปากกาแล้วนะครับ ใช้ปากกาแล้ว แล้วก็ตัวที่ต้องเขียนเนี่ยป สี่ เป็นตัวกลม แต่พอไปป ห้า เนี่ยกลายเป็นตัวเหลี่ยมหัวเหลี่ยมนะครับ นักเรียน ฉะนั้นตั้งใจเขียนเลย เพราะว่าในปีต่อไปนักเรียนก็ไม่ได้ใช้ดินสอเขียนแล้วนะครับ ค่อยๆเขียนนะ ไม่ต้องรีบเลย ไม่เสร็จก็ไปทำต่อเป็นการบ้านได้นะครับ ระหว่างนี้มาสเตอร์ก็ระบายสีรอนักเรียนจะได้ทำไปพร้อมๆกัน อ่า เพราะว่าวันนี้ไม่ได้ ไม่ได้พูดเนื้อหาสอน ไม่ได้พูดเนื้อหาสอน จะได้ทำงานไปพร้อมนักเรียนด้วย เพราะเรายังไม่เริ่มเขียนในสมุดเลย อ่า นี่ครั้งแรกใช่ไหม
มาสเตอร์คะ
ครับ
ต้องถ่ายส่งไหมคะ
อันนี้เหรอ ถ่ายส่งด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องรีบนะ ค่อยๆทำ ค่อยๆทำ โอ้โห มันเยอะมากเลยอันนี้จะระบายหมดไหมอ่ะ มันเยอะมากเลยนะ
ระบายหมดค่ะ
หรอ
มาสเตอร์ หนูว่าหนูได้ที่หนึ่งของการเขียนเอียง
ไม่หมดค่ะ
แล้วมาสเตอร์
แน่เลยอะ หนูว่าหนูเขียนเอียงมากเลยอะ
ไม่หมดค่ะไม่หมด
หนูเขียนเอียงมากเลยอะ
อ้าว ง่ายมากเลย มีใครเขียนตัวอะไรไม่ได้ไหม มาสเตอร์จะเขียนให้ดูอย่าง ตัวที่ยากเนี่ยตัวอะไรนะ ทอพุเท่า อย่างเงี้ย ทอนามุนโท
มาสเตอร์คะ
ครับ
ทำยังไงหนูถึงจะไม่เขียนเอียงอะ
ทำยังไงถึงจะไม่เขียนเอง นักเรียนต้องจับดินสอให้ให้มั่นคงก่อน ให้มั่นคงก่อน แล้วก็เวลาเรานั่งเขียนเนี่ย เราจะไม่แบบ อ่ะ เดี๋ยวทำให้ดู ต้องเปิดกล้องสิถึงจะเห็นใช่ไหม แป๊บนึงนะ เวลาเราเขียนเนี่ย คุณย่าบอกมาสเตอร์นะครับ เวลาเราเขียนเนี่ย บางทีนักเรียนเขียน นักเรียนจะแบบเอียงเขียนอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะ นอนเขียนลงไปอย่างนี้ อ่ะ หรือแบบเอียงอย่างนี้ แต่ว่าเวลาเราเขียนคัดลายมือนะครับ เราเราจะต้องนั่งตัวตรง พอเรานั่งตัวตรงเนี่ย ดินสอที่เราจับมันจะเป็นแนวอย่างนี้ครับนักเรียน เนี้ยพอเราเขียนเนี่ย เราก็จะเห็นแล้วว่าตัวมันตรงหรือเปล่า อ่าแต่ถ้าเรานอนเขียนเนี่ยเราก็ เราก็จะไม่เห็นว่าดินสอที่เราเขียนหรือตัวที่เราเขียนไปเนี่ยมันตรงหรือเปล่า อ่ายกตัวอย่าง
ใช่แล้วน้องอ้อนเพิ่งโทรมาเมื่อกี้เสียงใส่ไปโรงพยาบาลไปดูแผลแล้วก็ แล้วก็เขาบอกว่าเขาไม่ได้สัมผัสคนนี่นะเขาไปรับเงินเฉยๆจับรับแค่เงิน
ไม่ยากไม่ยาก หรืออีกอันนึงถ้า ทำยังไงไม่ให้เขียนตัวเอียง เรียนรู้ดูเลยนะครับแต่ละตัวเนี่ยพอมีหัวพอมีหัวตัวพยัญชนะเนี่ยมันจะลากด้วยเส้นตรงก่อนทุกตัวเลยเห็นไหมอ่ะดูฝอฝาดูฝอฝานะ พอมีหัวกลมปั๊บมันจะลากเส้นตรงก่อนอ่ะเห็นไหมปึ๊บปึ๊บปึ๊บขึ้นไปใช่ไหม หรือแม้กระทั่งอ่ะมอม้า มอม้าเห็นไหม หัวกลมเส้นตรง อย่างเงี้ยครับ พอจำง่ายๆเลยเมื่อเราวาด พยัญชนะเนี่ยเราต้องวาดหัวก่อนใช่ไหม อ่าพอวาดหัวก่อน มันจะมีเส้นตรงครับอ่าจะมีเส้นตรงนอนนี่ มาเซอร์ไม่ได้ปากกามาใช้นิ้วเขียนนะมันเขียนยากนิดนึง
มาสเตอร์ขาตรงหน้าที่หนึ่งอ่ะ
ครับ
มันมีบรรทัด ข้างล่าง ที่ให้เราคัดเองเราต้องคัดไหมคะ
คัดด้วยคัดด้วยสิ
ค่ะ
เนี่ยแหละเดี๋ยวจะมาวัดกันว่าพอไม่มีเส้นปะนั่นแหละคือจะเป็นลายมือจริงของนักเรียน อ่าพอไม่มีเส้นปะนั่นแหละ เฮ้ยอันนี้ได้อยู่นะอันนี้ได้อยู่นะอันนี้ได้อยู่นะ เบี้ยวไหมเนี่ยเบี้ยวไหมเนี่ย
ได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้เหรอคะมาสเตอร์
อ่าเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะนี่ขนาดใช้มือเขียนนะ นี่ขนาดใช้มือเขียนนะเนี่ย
อยากอยากกับมาสเตอร์
เฮ้ยแต่ว่าเมื่อกี้ไม่ได้นะเมื่อกี้คือตัวเหลี่ยม อ่าเมื่อกี้ตัวเหลี่ยมเอาตัวอะไรดี เอาตัวอะไรดีตัวง่ายๆอ่ะ
งองูง่ายสุด
ทอผู้เฒ่าทอผู้เฒ่าทอผู้เฒ่า
วอแหวนวอแหวน
เท่าเลยเหรอเอาว่าแหวนก่อนว่าแหวนก่อน
ดอเด็กไงมาสเตอร์
อ่ะเป็นไง เป็นไง ไอ้
สวย
ดอเด็กเหรอดอเด็กเหรอดอเด็กได้ดอเด็กง่าย โอ้ยมันเบี้ยวอ่ะเอาใหม่เอาใหม่ขอแก้ไขอ้าวหายหมดเลย โอ้ย มันยากเหมือนกันนะเนี่ยใช้มือเขียนเนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ๋อเด็ก อ่ะได้อยู่ได้อยู่ พอได้พอได้ ง่ายอ่ะ กอไก่ ปึ๊บแอบ
เซอร์คะขอขอไข่ค่ะ
ขอไข่เนี่ยโหง่ายมากขอไข่เนี่ย วงกลมแล้วก็ตึกนิดนึงอ่า
เมื่อกี้เห็นสีแดงเมื่อกี้ไหมมาสเตอร์หนูขอโทษนะคะ เมื่อกี้หนูจิ้มผิด
โอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอไข่ขอไข่
มาสเตอร์ค่ะถ้าไม่ตรงกับด้านบนได้ไหมคะ
ไม่ตรงกับด้านบนคือไม่ถูกนะบุญญาพร
เขียนไม่ตรงกับด้านบน
อ๋อหมายถึงว่ามันเบี้ยวใช่ไหม
เขียนเบี้ยวจากข้างบนนิดนึง
มา
มันเบี้ยว
ใช่ค่ะ
หนูเขียนหนูเขียน
โอเคไม่เป็นไรถ้ามันไม่ตรงไม่เป็นไร แต่ว่าเวลามันเขียน
มาสเตอร์คะหนู
ครับ
หนูเขียนเอียงแต่แถวมันจนยันตัวหนังสือเลยค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพยายามกะให้ตรงบรรทัดอื่นก็พยายามกะให้ตรง
เพราะว่าตอนปสอง ถ้าเกิดต้องมาคัดเองแบบนี้หนูจะใช้ไม้บรรทัดวัด
ใช่ใช่
ไม้บรรทัดวัดแล้วก็จิ้มจุด
เวลามาสเตอร์เขียนมันก็ใช้แบบนี้นักเรียน เนี่ยมาสเตอร์ใช้ดินสอเอ้ยจะใช้ไม้บรรทัดตีก่อนว่าเราเขียนตรงนี้เราเขียนตรงนี้เขียนตรงนี้อะไรเงี้ยครับมันก็จะตรงขึ้นไม่เป็นไร ถ้าใครแบบมีเวลาก็ขีดนะครับขีดลงมาแต่ถ้าใครรีบๆหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับ
เอานี่เปล่าลูกนะ
หนูเสร็จแล้วมาสเตอร์เขียนสวยแน่นอนแต่เอียงนิดหน่อย
อ้าวยังนิดหน่อยอีกโอเคยังนิดหน่อยได้ยังนิดหน่อยได้ให้อภัย ได้ไหมวันนี้ถ้าไม่เสร็จตอนนี้ไม่เป็นไรนะครับนักเรียนค่อยทำอันนี้นะส่งส่งได้ถึงพฤหัสหน้าเลยนะครับส่งได้ถึงวันพฤหัสหน้าเลย อ่าเพราะว่าอันนี้เนี่ยมันจะไม่เสร็จ
มาสเตอร์ มาสเตอร์คะ
ครับ
เขียนเขียนเขียนสิบตัวสวยแค่หนึ่งตัว
อ้าว
มาสเตอร์คะ
ครับ
หน้าหนึ่งต้องเขียน ที่มีที่เขาเขียนมาให้แล้วก็ตามรอยปะแล้วก็เราคัดเองใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ หน้าหน้าหน้าหนึ่งเนี่ยทำสามรอบเอ้ยไม่ได้ทำสามรอบทำสองรอบคือเขียนตามรอยปะแล้วก็เขียนเองนะครับ ต่อมาในหน้าที่สอง ในหน้าที่สองเนี่ยก็เหมือนกันนะครับ ในหน้าที่สองเนี่ยนักเรียนก็เหมือนหน้าหนึ่งเลยนะครับตรงนี้เนี่ยไอ้ตรงนี้นะครับกอไก่เนี้ยจนถึงเนี้ย อันนี้คือเส้นปะนะเส้นปะที่เขาให้มา แต่ว่าอันเนี้ยคือสิ่งที่มาสเตอร์เขียนเองนะครับอันนี้ นี่อันนี้คือเขียนเองอ่ะ เขียนเอง เหมือนหน้าแรกเลยนะครับเหมือนหน้าแรกเลย อ่าเหมือนหน้าแรกเลย ไม่ต้องรีบนะครับค่อยๆทำค่อยๆทำ ต่อมาหน้าสามหน้าสี่นะนักเรียนหน้าสามหน้าสี่ เดี๋ยวอธิบายก่อนเผื่อว่ามันหมดเวลาแล้วมาสเตอร์ไม่ได้อธิบายเดี๋ยวนักเรียนเขียนมาเยอะเกิน โอ้มาสเตอร์ต้องปิดกล้องแล้วแหละเพราะว่า เครื่องกระตุกมาก เอ้ยวันนี้มาครบนี่ เพราะว่ามีนักเรียนลาออกไปหนึ่งคน แล้วก็เอ้ยลาออกไปสองคนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคโอเค อ่ะหน้าสามหน้าสี่นะครับ แถวเนี้ย แถวที่สามเนี้ยจะเป็นอันเส้นปะ อ่ะอันเส้นปะ แถวที่สี่จะเป็นอันที่มาสเตอร์เขียนเองนะครับ อ่ะจบแล้วนักเรียนทำแค่สองรอบสองรอบคือรอบแรกเส้นปะ รอบที่สองคือเขียนเอง ทุกหน้าเลย ทุกหน้าเลย ง่ายมาก เดี๋ยวมาสเตอร์ทำรอไปถึงหน้าสิบเลยแล้วกันนะ อ๋อลืม
เยอะเกิน
โอ้ง่ายมากเลยมาสเตอร์ชอบมาก เพราะว่าในตอนมาสเตอร์เรียน
มาสเตอร์ทำหน้าสองก่อนใช่ไหมคะ
อะไรนะครับ อะไรนะอะไรนะเมื่อกี้มีใครคำถามอะไรนะครับ อ้าวไม่มีใครถามหรอหรือว่าเซอร์ได้ยินผิด
เมื่อกี้คุณคุณเหมือนเสียงนัชชานะคะ
ใช่ค่ะมาสเตอร์เมื่อกี้นัชชาถามค่ะ
นัชชาถามว่าอะไรครับเมื่อกี้นี้
เขียนหน้าที่สองมาเขียนหน้าที่สามใช่ไหมคะ
อะไรหน้าสองนั่นแหละค่ะ
<laughs> ฟังไม่ออกอ่ะนัชชา นัชชาต้องพูดช้ากว่านี้นะ
หนูฟังออกหนูฟังว่าอะไรเขียนสามสามหน้านี้ใช่ไหมคะ
อะไร
ฟังแค่ออกแค่นี้ค่ะ
สามสาม <laughs>
หนูหมายถึง ถ้าเขียนหน้าที่สองเสร็จแล้วค่ะ เราไปเขียนหน้าที่สามใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เพื่อน
หน้าหนึ่งถึงหน้าสี่เลย หน้าหนึ่งถึงหน้าสี่ ค่อยๆทำนะครับ ไม่ต้องรีบ เดี๋ยวมาสเตอร์ทำด้วย โอ้ยเหลือสิบนาทีเหรอ โอเค ไม่เป็นไร ระบายสีด้วยนะ เพื่อนบอกว่าระบายสีด้วย อุ้ยนักเรียนหน้าห้า มันเป็นตัวเลขอะ มันง่ายมากเลยอะ ตัวเลขคือง่ายมากนักเรียน
มาสเตอร์หน้าแรกหนูก็จะง่วง
อย่าเพิ่งง่วงสิ
มาสเตอร์เขียนสองหน้าได้ไหมคะ
อะไรนะ
เขียนสองหน้าได้ไหมคะ
เขียนสองหน้าได้ไงล่ะ มาสเตอร์ยังเขียนสี่หน้าเลย เนี่ย มาสเตอร์ก็เขียนแล้วเนี่ย หน้าสามหน้าสี่เนี่ย
มาสเตอร์เขียนแค่สามหน้าค่ะ
สี่หน้า หน้าแรกมาสเตอร์ก็เขียนแล้ว
ใช่มาสเตอร์ทำการบ้านล่วงหน้า
เออ เห็นไหม มาสเตอร์ไม่ได้
แต่แต่ก็ถือว่ามาสเตอร์เขาก็ทำนะ
หนู
เห็นไหม มาสเตอร์ไม่ได้ปล่อยให้นักเรียนทำคนเดียวนะ ทุกงานมาสเตอร์ทำให้ด้วย อ่า ทำเป็นเพื่อนด้วย แม้แต่ระบายสีสุดสาคร มาสเตอร์ก็ระบายให้ดูคิดดู
เสร็จแล้ว
ไม่มีครูคนไหนทำแล้วแบบเนี้ย จะได้ไม่เสียเปรียบกัน นักเรียนทำมาสเตอร์ก็ทำ
เซอร์ใจดีที่สุดใช่ไหมคะ
อะไรนะครับ
มาสเตอร์ใจดีที่สุดเหรอคะ
ใช่ ไม่เอาเปรียบนักเรียนเลย นักเรียนทำมาสเตอร์ก็ทำด้วยเนี่ย ระหว่างนี้มาสเตอร์ก็เขียนหน้าห้ารอนักเรียน
เมื่อกี้เสียงใครมาสเตอร์เสียงเหมือนเพิ่งตื่นเลย
ไม่มีนะมีแต่เสียงแมวอ่ะ
เสียงนกบ้านหนูเอง
ขออนุญาตดื่มน้ำค่ะมาสเตอร์
ได้ครับ
อนุญาตดื่มน้ำเหมือนกันค่ะมาสเตอร์
ได้ครับ ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
นายย่าปิดไมค์หน่อย เสียงนกเธอลั่นมาก
มาสเตอร์ค่ะขออนุญาตไปกินน้ำค่ะ
ได้ครับ
บุญญาพรปิดไมค์
เดี๋ยวปิดให้
ไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบเลย ง่าย ง่ายมาก ยินอย่าเล่นสี
เซอร์ค่ะหน้าแรกหนูคัดเสร็จแล้วค่ะ
โอเค ไหนไหนขอดูหน่อย ขอดูหน่อยเป็นไง
ไปแล้วเหมือนกันค่ะ
ไหนดูซิเอ้ยอ่ะโอเคเอ้ยได้เลยอายาดา
ก็เสร็จแล้วเหมือนกัน
ได้เลยได้เลยไหน ขอดูซิ
ถึงหน้าสามแล้วค่ะ
เอาโอเค เบี้ยวดีนะคุณชพร very good very good ไหนขอสมพนุษอ่าโอเค โอเคเลย นักเรียนวิธีการเขียนให้สวยเนี่ย
มาสเตอร์ค่ะหนูก็เสร็จแล้วค่ะ
ครับ ไหนนะชาดูดิขอดูของนัชชาหน่อยตีนัชชาสวยไหมโหไม่เห็นอะไรเลยเห็นแต่แสง เดี๋ยวเข้ามานิดนึง เอาเอา โอเคโอเค วิธีการ
มาสเตอร์คะเสร็จ มาสเตอร์คะเสร็จค่ะ
โอเคอ่ะได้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 อยู่ได้อยู่ ได้อยู่แปลว่าอะไร
ไม่ได้ค่ะ
แปลว่าไม่ได้
ได้ค่ะ
ได้อยู่แปลว่าได้ โอเคนะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่อยๆเขียนค่อยๆเขียนไม่ต้องรีบตอนนี้เหลือเวลาอีกห้านาที ตีนอย่ามาเล่นสีดิ โอ้ย
มาสเตอร์คุยกับใครอะเมื่อกี้
แมวมันมาเล่นสีมาเซอร์ดิมันมาเขี่ยสี
แมวมาสเตอร์ชื่ออะไรอะ
แมวมาเซอร์ชื่อ
เฮ้ยมาสเตอร์เลี้ยงแมวด้วยเหรอ
อ้าวเดี๋ยวสิ
อมมันเลยมาสเตอร์อมหน้ามัน
เนี่ย บ้านบ้านหนูเลี้ยงแต่นกวันๆก็ทะเลาะกับนกนี่แหละค่ะเรียนออนไลน์นกก็ร้องใหญ่
วันวันก็กัดกัดปลาเล่น
บ้านหนู
บ้านหนู
ปลาขึ้นมา
ไม่ได้เลี้ยง
มีแต่ปลา
กัดเล่น
อะไรเลยเคยเลี้ยงปลาแล้วพ่อทำตาย
กัดค่ะ หนูมีแต่ปลากัดค่ะ
บ้านหนูไม่สามารถเลี้ยงสัตว์อะไรได้ทั้งนั้น
หนูเคยเลี้ยงปลาแล้วพ่อหนูก็ทำตาย ตายหมด
ก็คือ
เพราะบ้านไม่มีที่ดูแล
บ่อ
เราจำได้นะ
หมาเคยตายไปแล้ว
มีตะภาพมีกุ้งมีปลากัดแล้วก็มี หางนกยุง ก็บอก
มาสเตอร์คะปีนภัสเขาเลี้ยงเต่าด้วยค่ะ
อนุรักษ์บ้าน เราก็เลี้ยงอลิส
เขาเลี้ยงเต่าที่ใหญ่ที่สุดในสามโลก
เต่าที่เขาเลี้ยงอยู่คือตะภาพ
แต่คนที่น่าจะเลี้ยงเยอะที่สุดก็คือโอปอล
หนูหนูเลี้ยงเต่าลำลำดับสามของโลกอ่ะครู
สโนไวท์มานี่แล้ว
มาสเตอร์
บ้านโอปอลเป็นพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำค่ะ
มาสเตอร์รู้ไหมบ้านหนูเลี้ยงแมวแล้ว
มาสเตอร์เมินแน่เลยอะ
แมวจะอ้วก
อ่ะ
มาสเตอร์คะทำไมมาสเตอร์เงียบจังคะ
ไม่เงียบเลยก็ไม่เห็นมีใครถามอะไรอ่ะ
เมื่อกี้มาสเตอร์นึกว่าไปจัดการแมว
นะ
เงียบพอทะเลาะกับแมว
มันนอนแล้ว อ่ะตอนนี้เหลือเวลาอีกสองนาทีนะครับนักเรียน อย่าลืมนะ ตั้งแต่หน้าหนึ่งถึงหน้าสี่คัดสองรอบ คือรอบเส้นปะ แล้วก็รอบที่คัดเองนะครับ เสร็จแล้วถ่ายส่งระบายสีด้วยอ่ะระบายสีด้วย ไม่ต้องรีบส่งนะ
มาสเตอร์ปวดมืออะ
ไม่ต้องรีบส่งวันนี้ก็ได้ วันไหนว่างๆทำ วันไหนว่างๆทำ ทำมาแล้วหน้าก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องส่งวันนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่ามาสเตอร์ชอบงานที่มันดีมากกว่างานที่มันส่งเร็วนะครับ ไม่เป็นไร ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ โอเค มีใครมีคำถามไหมมีใครมีคำถามไหมอ่ะพรุ่งนี้ พรุ่งนี้สอบนะครับ นักเรียน พรุ่งนี้สอบนะ มีเรื่อง มีทุกเรื่องเลยที่เรียน <laughs> มีมาตราแม่กอกา มาตราตัวสะกด คำเป็นคำตาย ข้อเท็จจริง ข้อคิดเห็น แล้วก็สุดสาคร ครบเลยนะครับ ครบเลย ง่ายๆ ง่ายมาก มาสเตอร์ทำกี่รอบ มาสเตอร์ก็ได้ยี่สิบเต็ม ง่ายมาก
ก็มาสเตอร์เป็นคนหาโจทย์กับคำตอบ
อ้าวเหรอ ก็มัน
มาสเตอร์เลยได้ยี่สิบเต็ม
มันง่ายจริงๆอ่ะ
มาสเตอร์ก็เป็นคนสอนด้วยค่ะ
มาสเตอร์ตอนนี้หนูเริ่มคัดจนเริ่มคล่องแล้วแต่ว่ายังเอียงเหมือนเดิม
<laughs> ยังเอียงเหมือนเดิม มีวิธีก็คือขีดเส้นลงมาก่อน อ่า เอาดิเอาขีดเส้นลงมาปุ๊บ อ่ะ โอ้ย เส้นยังไม่ตรงให้เลย
โอ้
อ่า ขีดลงมา
มาสเตอร์หนูก็ขีดเมื่อกี้ลบซะเมื่อยมือเลย
ใช่ เอาดิ ไม่ ขีดเบาๆพอ นักเรียน ขีดเบาๆ ขีดแค่แบบให้เห็นพอ
โอ้มาสเตอร์หนูขีดเบามาก
แต่ในถ้าในเป็นยุคมาสเตอร์นะ
บางมาก
มาเพื่อนเพื่อนมาสเตอร์จะใช้เอาเล็บขีดนักเรียน เอาเล็บขีด แต่ว่า <laughs> มาสเตอร์ไม่ได้ เพราะมาสเตอร์เสียวฟันมาก เวลาเอาเล็บขีด อ่า ตอนนี้เหลือไม่ถึงหนึ่งนาทีแล้วนะครับ ไปทำมานะ ต่อไปไม่ต้องเข้าแล้วนะครับ เวลานี้ที่เหลือก็นักเรียนไปทำนะ เหลือเวลาอีกยี่สิบนาทีนะครับ
ค่ะ
ทำนะ ค่อยๆทำ ไม่ต้องรีบนะครับ บางคนเห็นเพื่อนถ่ายส่งรีบทำรีบถ่ายส่งใหญ่เลย
ค่ะ
ไม่ต้องรีบนะ ไม่ต้องรีบนะ
มาสเตอร์ค่ะ ถ้าทั้งลายมือสวยทั้งส่งเร็วเหรอคะ
อ้าวถ้าเราไม่สวยแล้วส่งเร็วก็ได้ ก็ดี
ลายมือสวยแล้วส่งเร็ว
ก็ดี แต่ต้องแต่ต้องระบายสีสวยด้วยนะ ต้องสวยสามอย่างนะ